สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Thecrown Classic ครับ ก็จะเป็นแนวแบบ The Crown ยุคเก่าๆเลยนะ เก่ามากอะแบบไม่เห็น damage ไม่เห็นว่าอันไหนถึกกว่ากันนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของใครที่ตามมานะครับ ก็จะได้รับเป็น ของคนตามคลิปนี่ เป็นกล่องนะครับ แต่ละกล่องก็กล่องกาก 20 กล่องนะครับ แล้วก็กล่อง เฮ้ย อันนี้เหมือนจะเป็นกล่องกากทั้งคู่นะ สำหรับผมนะ ที่กล่องดีนะที่ผมเห็นนะ ก็จะเป็นกล่อง อยู่ไหนวะอ๋อแปลว่าที่ผมเปิดเนี่ย อันนี้จะเป็นกล่องเติมนะครับ ขอโทษทีนะที่กล่องนี้จะไม่ได้แจกนะครับ ก็ใครที่ตามมาก็ได้รับของตามนี้ แล้วก็ใครที่แชร์กลุ่มนะครับ ก็ได้รับเป็นกล่องไปเพิ่มนะ เอาไปเปิดเพิ่มนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็ส่วนของโปรโมชั่นนะครับ สำหรับพ่อค้าลด 50% นะครับ ใครที่จะเป็นพ่อค้านะก็ น่าจะตามนี้นะ นี่ยอดเติม 6,000 นะครับ อุ้ย คุ้มจัด คุ้มนะ 6,000 บาทเนี่ย 30 นะครับ ลด 50% นะ คิดดูดิ คุ้ม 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 ก็ของตามนี้นะครับ มีตั้งแต่เซต110ไปถึงเซต2,000 นะครับ ตาม The Crown เนาะ แล้วก็ในส่วนของ ไอเทมฟาร์มอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมไปฟาร์มให้ดูด้วยนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับในการฟาร์มประมาณนี้ เดี๋ยวเราไป ฟาร์มให้ดูปะ
1 hour later.
มาครับ ก่อนที่จะไปเข้าชมในคลิปนะครับ เราก็จะมาเปิดกล่องโชว์กันนะ กล่องเนี่ยไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้นะครับ ตอนนี้เขามีกิจกรรมนะครับ แชร์กลุ่มนะ ก็ได้กล่องเป็นกล่องนี้ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งนะครับ เป็นกล่องนี้ นี่รายละเอียดก็อยู่ต้นคลิปนะเนาะว่าจะได้กี่กล่องนะครับ มาเรามาเปิดค่อยๆทีละกล่อง เฮ้ย ทำไมอ่ะ ไม่เปิดไม่ได้อ่ะ อ๋อ ใช้มาโครเปิดเอา โอเค ขอเก็บแป๊บนึง มาโครเปิดชอบอย่างเงี้ย แบบไม่ต้องรอนาน ชอบเลย ครับ โอเค ครับ สิ่งที่ได้นะครับจะเป็นพวกแร่ลงแร่เล็กอะไรพวกนี้นะครับ ครับ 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 นี่นะ จะเป็นพวกแร่เล็ก ความถึกเนี่ยไม่มีบอกนะครับ เพราะว่า เอ้ย หรือว่าความถึกเนี่ยมันจะอยู่ ตรงนี้ ไม่มีบอกว่ะทุกคน ต้องเดาเองนะ แต่ละเซตเนี่ย คือไม่รู้เลยว่าอันไหนถึกกว่ากันนะครับ ยากนะเนี่ย เหี้ย เอาไงอ่ะ เฮ้ย ผมไม่รู้จริงนะ อ่ะ เราไปอีก step หนึ่งแล้วกัน กล่องนี้อาจจะแบบไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะครับ อีก step หนึ่งเนี่ยจะเป็นกล่อง อีกสีหนึ่งนะ
ตัวบัตเตอร์ไฟถึกเท่าไหร่วะนาย
โอ้ มีคนถามแล้วนะครับ
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเพื่อน มา ครับ โอเค อันนี้น่าจะเป็นเซตที่ดีกว่านะครับ เห็นปะ พวกทอ พวกอะไรอย่างเงี้ย ครับ นี่ธนูมาแล้วเห็นปะ ของดีอันเนี้ย กัญชา ครับ ครับ นี่น่าจะของพวก 90 ป่ะ เอ้ย พวก 80 นะครับ ซะส่วนใหญ่นะ ถ้าผมจำได้นะ ถ้าเป็นแบบแนวเดอะคาวเก่าอย่างเงี้ย ครับ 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 ใกล้หมดยังวะ อีก2ที่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ สำหรับกล่องทอง เอ้ย กล่องสีเหี้ยนะ กล่องดีนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะสุ่มได้พวกของแรซะส่วนใหญ่ อุ้ย บัตเตอร์ไฟของดีนะ เพราะว่ามันสุ่มได้กล่องทองด้วย แต่ว่ากล่องกากก็น่าจะสุ่มได้เหมือนกัน ประมาณนี้ โอ้ไม่มี damage ยัน damage ยังไม่มีบอกนะ ยากอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เล่นในคลิปกันดีกว่านะครับ มาผมจะมาฟาร์มบอสก่อนที่จะไปยิงให้ดูนะครับ เฮ้ย หรือว่าอาจจะไม่ได้ยิง ไม่มั่นใจเหมือนกัน เดี๋ยวรอดู ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ วันนี้เราจะมาฟาร์มบอสก่อน นิดๆหน่อยๆนะครับ มาดูแบบกัน map เนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่มาก ผมจะฟาร์มบอสอันนี้ให้ดูนะ บอสไอ้เนี่ยไอ้กระทิงเนี่ย แต่ผมไม่มั่นใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับ น่าจะเป็นจุดแดงๆนี่ปะ ขอวิ่งไปก่อนนะ จุดแดงๆเหรอ ปึ๊บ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  จุดแดงๆ น่าจะเป็นแถวนี้หรือเปล่า ขอดูแป๊บ นี่นี่นี่ไปอีกนิดนึง ไปอีกนิดนึง โอ้ ถ้าไม่มีเดฟนะ วิ่งยาวๆอ่ะ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ว่ายาวๆ อันนี้หมอเป็นเมืองน้ำนะครับ มันโดดขึ้นไงวะ อ่ะ ไม่ต้องก็ได้ครับ แถวนี้จะมีไหมนะ บอสกระทิง มันจะมีจริงๆเหรอบอสกระทิง แต่ที่จริงผมเสกบอสได้เลยนะครับ แต่ผมอยากให้ดูก่อนนะว่า มันจะมีบอสจุดไหนบ้างนะครับ ก็ได้อยู่ตรงนี้ปะ ปกตินะ มาดูกันนะครับ นี่มีบอสตัวหนึ่ง แต่ไม่เห็นบอสกระทิงเลย ใช่ปะ มันจะมีบอส เขาเรียกว่าอะไรวะ ออกบอส ไม่เจอเลยวะ บอสตีไม่เข้านะครับ ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ M1 Red Bull ของดีหรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่ที่ผมฟาร์มเป็นปืน 2,000 นะครับ มันเลยดูแรงกว่า แต่ถ้าแบบเป็นปืนธรรมดาอย่างเงี้ย กลธรรมดาอาจจะเบานิดนึงนะครับ แต่คงไม่มีใครเอาสไนมาฟาร์มหรอก ผมอยากหาบอสอะ บอสไอออกบอสเนี่ย มันอยู่ตรงไหน เอ้านี่ไงเจอแล้ว ใช่ปะ กูเจอมึงแล้ว กูเจอมึงแล้ว แม่งวาร์ปไม่ได้ด้วยไงประเด็นอะ โอ้โห วิ่งยาวๆกันนะครับ วิ่งยาวๆ ต้องซื้อนี่ด้วยนะ สิ่งที่เรียกน้ำวิ่งเนี่ยขาดไม่ได้นะครับสำหรับวอซี ไปไปไป ครับ ออกบอสเนี่ยจะมีอยู่เห็นจุดเดียวอะตอนเนี้ยมีจุดนี้นะครับ ที่เหลือไม่มีแล้ว แล้วผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันเสกยังไงนะ แบบไม่รู้ว่าเสกเหมือนซอมบี้ปกติหรือเปล่านะครับ ไปวิ่ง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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดก็อาจจะฟาร์มยาวๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะ เพราะว่าคนเนี่ยผมรอประมาณ 20 นาทีนะ มันจะยังไม่มีนะ เพราะว่าตอนนี้มันดึกแล้วนะ ผมอาจจะมาช้าไปด้วยแหละ เพราะว่ามันดึกนะครับ แบบเตรียมตัวไปเรียนแล้วนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับ ที่ผมทำ ขอให้มีเถอะ ออกบอส อุ้ย ค้างเลย ค้างเลย ไอ้เหี้ยทำไงอะทีนี้ อ่ะ ก็เอาของใหญ่ๆแรงๆลงเลยดีกว่า ใช้ M1 ดีกว่า โอเค ดีน่ามา2อัน ปึ๊บ ขอวิ่งเลย ขอวิ่งจูดเลย โอ้แต่กระเป๋ามันบางยังอ่ะ ขอซื้อใหม่ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ ขอซื้อใหม่ก่อน กระเป๋านี้ไม่ work นะครับ ครับ แต่เป็น dev แม่งลำบากว่ะ มา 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 อู้ ผมกดเปิดคลังตัว Q นะ มันเลย เป็นอย่างนั้นนะครับ เราหายตัวก่อนไหม เฮ้ย หายตัวก่อน <laughs> หายตัว หายตัว ไม่มีใครเห็นเรานะครับ โอเค ไม่มีใครเห็นเรา วิ่งไปก่อน วิ่งไปก่อน เพราะเดอะคาวเนี่ยมันต้องเล่นกวนตีนหน่อย โอเค ครับ ไม่มีใครเห็น แน่นอน 100% ครับ โอ้ ปืนยิงช้าจัดเลย โอ้โห เฮ้ย ไอ้ที่ยิงไม่โดนเลย งงๆนะเนี่ย เก็บก่อนนะครับ แต่ปืนนี้ FVD น่าจะดีปะ อันนี้อะไรตู้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่เซตที่ผมเล่นเหมือนจะโหดเลย ผมต้องซื้อตู้มาซะหน่อยแล้วนะ โอเคนะครับ ซื้อตู้ ซื้อตู้หน่อย ตั้งตู้ครับ ตู้ ตั้งดิ เก็บของซะหน่อย ประมาณนึง เปิดข้างเนี่ยอย่าเปิดบ่อยนะ เดี๋ยวแม่งวิ่งไว เอ้ย วิ่งไว ครับ ประเด็นคือมัน F7 ไม่ได้ไง แม่งก็เรียบร้อยอ่ะ เสร็จผมอ่ะ ฟังเสียงตีนนะครับ เหมือน QB มันจะนัดเดียวตายเหรอ ใช่ป่ะ เมื่อกี้ผมเข้าตัวนัดเดียวตายเลย ไม่ได้เข้าหัวด้วย ผมมาพยายามยิงหัวนะ เพราะว่า นึกว่าจะแบบหัวหนึ่ง ตัวสองอะไรเงี้ย แต่คนเขาเริ่มเยอะละ แต่ได้ยินเสียงตีน เสียงตีนอยู่ข้างล่างเนี่ยแหละ ถ้าเราไม่ไหวเราก็เข้าห้องนะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มันปรับเวลาไม่ได้นะ F7 F7 เปิดปิดทางซ้ายนะครับ ไม่ใช่ F5 นะครับ เอ้า ไอ้เหี้ยปรับเวลาได้เฉยเลย นี่ตอนนั้นปรับเวลาไม่ได้ งงเหมือนกัน
ฮัลโหลแอดทำไมปืนเบี้ยวจังอ่ะ
ปืนเบี้ยวจัง เพื่อผมมันตรงปะวะ
ไม่ตายเลย
ตรงนะ อ๋อ ปืนไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะครับ เอ้า แล้วกูมาอยู่นี่ได้ไงอ่ะ นี่ทะลุเลยเหรอ ก็ดีเหมือนกันนะ ยังไม่โดนเลย ความยากก่อน ไม่ค่อย work เท่าไหร่ เราไปฝั่งนะครับ ห้ามกดเปิดครั้ง ไม่งั้นโดน เข้าหัว เข้าหัวสอง โอ้โห ชนะก็โหดเหมือนกันนะนี่ ตาย มาดิ นัดสุดท้าย นัดสุดท้าย
เล่นเล่นปืนของเพื่อน
ไม่โดน ฮึบ ต้องหนีก่อนดีกว่าผมว่า ฮึบ อยากได้ VS อ่ะ VS เมื่อกี้ ที่เขาเล่นนะ แต่เราต้องไปเก็บตู้นะ เสียงตีนมันอยู่แถวนี้ป่ะ เสียงตีนใครวะ ผมไปเก็บตู้นะครับ ไอ้โกลเด้นเนี่ยน่าจะดีนะ ฮึบฮึบ โอเค ถือว่าได้เสียวอยู่ เสียงตีนน่ะอยู่ตรงบันไดแดง ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเซตที่ผมเล่นเนี่ยมันดีขนาดไหนนะ แต่น่าจะดีมากๆอะ ดูจากการตายเมื่อกี้ของผมละ เฮ้ย ผมจะตายเมื่อกี้ ไม่ตาย แปลว่ามันถึกมากๆอะ มีคนอยู่ตรงต้นไม้นะครับ ผมว่าปล่อยที่เนี่ยไปยิงดีกว่า โอเคไม่ปล่อย <laughs> อ๋อ อยู่บันไดแดง โอเค ได้อยู่ มั่นใจ ใจเกินร้อยไหม เราตายแล้วค่อยปิดคลิปนะครับ ไม่ตายก็ไม่ต้องปิด คนค่อยๆไหลๆมาเนาะ ผมสามารถทะลุไปได้เลยนะ แต่ไม่เอาดีกว่า เดี๋ยวโดนดราม่า <laughs> ดราม่าบ่อยเมืองไทยอะ เนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละ ฮะ เกือบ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  เฮ้ยผมยิงไม่โดนจริงนะเนี่ยไอ้เหี้ยผมอ่อนจังวะ ขอใจเย็นใจเย็น นี่ไงอัดตัวไม่เดียวพอ ครับ ต้องเก็บอะไรบ้างวะเนี่ยไอ้เหี้ย ตัวมืด ครับโอ้ถ้าผมเอามีดมาด้วยนะมันจะดีมากอะ ประเด็นคือไม่มีมีดเนี่ยถ้ามีมีดอาจจะดีมาก ครับ เฮ้ย เกือบเกือบมึง เหมือนมันจะตั้งโลตั้งไม่ได้ ครับ อ้าวแล้วกูมาอยู่นี่ไงอ่ะ ไอ้เหี้ย วิชาหายตัว โอเคผมเจอแล้วตัวหนึ่งนะครับ มันก็เห็นผมเหมือนกันผมก็เห็นมัน ตอนนี้อาจจะโดนโดดหลังได้ ซึ่งเราต้องหนีก่อน หนีไปให้ไกลหนีไปให้ไกล เฮ้ย โอ้โหทำไมผมยิงไม่โดนวะ ไอ้เช่นนั่นน่ะต้องเจอผมซะหน่อยอะจริงๆนะ นี่ไง หัวเม็ดเดียว ผมอยากได้เวียดอะเวียดน่าจะทำเกมผมกว่านะครับ ต้องระวังด้วย มีดเนี่ยสำคัญ มีดสำคัญ โอเค ไม่แต่เอาจริง ปืนนี้ก็ดีนะ โอเค แม่งสำคัญหมดอะตอนเนี้ย เก็บให้หมดไอ้สัส เก็บให้หมด ของดีหมด ของดีหมด แต่พวกนี้ เอ้ย รักแม่ รักแม่ก็ดี รักแม่นะครับ นี่ก็ดี โอเค ดีหมดอะ เก็บหมดเลย กูมาอยู่นี่ได้ไงอะ โอ้ ต้องรีบขึ้นข้างบน ข้างบนก็มีคนนะครับ
ฮัลโหลแอด
โอ้โห แอด
แอด ปืนเบี้ยวจังครับแอด
ปืนเบี้ยวจัง ปืนไม่ได้ตรงไงหนู แต่เราต้องซื้อตู้อีกสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวระเบิด ครับ กูว่าแหละไอสัตว์มาอยู่นี่จริงด้วย ครับ เก็บตู้ เก็บให้หมด เก็บให้หมด โอเค พร้อม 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 พร้อมลั่น แต่ผมอยากเล่นเวียดนะครับ เราเล่นเวียดกันเดี๋ยว เวียดสกอร์เปียน เอ้า นี่ เอ้ย โรบอทจี โอเค พร้อม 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 ต้องซ่อมปืนด้วยนะครับ เดี๋ยวพังก่อนนะ อันนี้ไม่ต้อง โอเค พร้อม พร้อม พร้อมลุย ตัวหัวเราก็ใส่เป็น อันนี้แทนแล้วกัน นี่ โอเค พร้อมลุย พร้อมลุย โล่ ไม่ต้องเก็บหรอก พร้อม พร้อม ไป พร้อมเสมอ พร้อมเสมอ <laughs> ไม่งงมาได้ไง งงเลยดิ นี่ไง โอ้โห เบียดโหดกว่าเยอะ ไอ้เหี้ย เบียดโกงกว่าเยอะ ทำไมเราไม่เล่นเบียดตรงนั้น เฮ้ย ขอเก็บก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันถึกกว่ากันนะ ไอ้ผมว่าอันนี้ถึกกว่า ดูจากสไตล์ละ เราจะไม่พยายามกด F7 นะครับ เอ้ย ไม่ใช่พูดผิด กด ตัว Q นะ แม่งวิ่งไวจัดอะ ครับ มึงต้องตาย กูบอกเลย มันก็อาจจะหัวไปเดียวเราตายนะครับ <coughs> มึงพลาดแล้วอุ้ย
โอ้
ของดีนี่
ปืนมันเป็นอย่างนี้ถามจริงเถอะ
ของดีของดีผมจำได้ผมจำได้ อุ้ย ปืนดีด้วย
แอดมึงขึ้นมาห้องกล่องได้ไงอ่ะ
<laughs> มึงขึ้นมาห้องกล่องได้ไง
เอา ปืนให้มันตรงๆสิครับ
งงเหมือนกันเนี่ยขึ้นไปได้ไงวะ
ไอ้เหี้ยกระโดดขึ้นมาอย่างนี้ไม่น่าเกลียดไปหน่อยหรอ
จริงเพื่อนเอาเถียสุดมาไล่ยิงผู้เล่นนี่
อ๋อ ผิดอีกขอโทษแล้วกันไอ้หนุ่ม
ไปปรับเซต
ตาย
เลยครับรอ
<laughs> ไม่รู้เว้ยขอโทษเว้ยขอโทษ ก็มันกด R ผมเปิดตัวค้างตัว Q ใช่ไหมแล้ววิ่งไปตัว Q อ่ะก็ไม่รู้อ่ะ ประทานโทษนะครับผม ขอเก็บของก่อนเลย งานเนี้ย
ว่าคนหายเชื่อว่าคนหาย
อิ่มอิ่มฟินฟิน อิ่มฟินฟินอยู่แล้วงานเนี้ยต้องสนใครนะครับ ไปกันต่อ แต่ก็จบนะครับ พอ เลิกเฮ้ย เจอกูแค่นั้นแหละเอ้ากดผิดเลย หนีหนีหนี ไม่ตายหรอกผมบอกเลย
มาเก็บไป
โอ้ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนฝากกดติดตามฝากกดไลค์นะครับไว้เจอกันคลิปอะไรต่อไปนะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับตอนนี้ก็อิ่ม